น้องจูน เล่นน้ำคนเดียวสนุกไหมคะ หนูไม่มีเพื่อนเล่นเลยเนี่ย แถวนี้ไม่มีคนมาเล่นกับหนูเลยเนี่ย ฮะ หนูไม่มีเพื่อนเลย เด็กๆเข้าไปไหนกันหมดคะวันนี้ ดูสิน่ะ แต่เล่นคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะคะ สนุกไหมลูก <laughs> สนุกไหมคะ เดี๋ยวชวนนิโคไลมาเล่นด้วยแล้ว นิโคไล มาเล่นน้ำกันนะจูนแล้ว นะจูนเล่นคนเดียวเหงาจังเลย ชวนที่ลูก Hey say hey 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 นิโคไล Hey นิโคไล อุ๊ย ให้เป็ดมัน นั่งเรือแล้วนะเป็ดจมน้ำแล้วลูก เป็ดจมน้ำแล้วเอาเป็ดขึ้นแล้วเนี่ยเอาเป็ดขึ้นเรือแล้ว เร็วนะน่ะเป็ดจมน้ำแล้วลูกเร็ว แผนกเติมน้ำให้หนูเหนื่อยแล้ว เอาแค่ครึ่งถังพอ เอาแค่ครึ่งอ่างพอใช่ไหม แผนกเติมน้ำเหนื่อยแล้วลูกไม่ไหวแล้ว ป๊าป๊าเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวว่าจะเอาขึ้นไปอีก
เดี๋ยววันหน้าค่อยชวนเพื่อนมาเล่นด้วยเนาะโอเคไหม จูนเดี๋ยววันหน้าหนูชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะหนูจะได้ สนุกกว่านี้ นาง เล่นคนเดียวมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย อุ้ยพุงใครใหญ่จัง <laughs> นางชอบเล่นน้ำ จูนวิงกะให้ดู ให้ดู น้องจูนเล่นน้ำต่อกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่สนใจเลยไม่สนใจบ๊ายบายเลยโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ